กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตปืนใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วผมกับปืน Cordite รวมถึงภารกิจรายซีซั่นตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เราสามารถทำเพื่อรับปืน Cordite ในระดับ Common ได้ เพราะฉะนั้นผมคลิปในวันนี้จะมารีวิววิธีการทำ quest เพื่อรับปืน Cordite ในระดับ Common กันว่าต้องทำยังไงเราถึงจะสามารถจบ quest ให้ได้แบบรวดเร็วที่สุดก็มาดูกันเลย และสำหรับใครที่อยากได้ปืน Cordite ในระดับ Legendary ผมแต่ว่าไม่สะดวกที่จะเติมผ่านทางด้านของตัวธนาคารหรือว่าบัตรเดบิตต่างๆ ก็สามารถที่จะเติมผ่านทางด้านของตู้บุญเติมได้ ตอนนี้เนี่ย AirPay ก็มีโปรโมชั่น cover กันผมเมื่อเติมผ่านตู้บุญเติม จะฟรีในส่วนตัวค่าธรรมเนียม 2 ครั้งต่อ 1 บัญชี ผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจนั่นเองเนาะ โดยในส่วนของตัวภารกิจซีซั่นตัวใหม่ผมจะชื่อภารกิจว่า 1 vs 1 Duel โดยภารกิจทั้งหมดที่ผมจะอยู่ในโหมดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาผมในโหมดของ Arcade เป็นโหมด 1 vs 1 โดยในโหมดนี้ผมก็จะมีการเพิ่มด่านใหม่เข้ามาอีกด่านหนึ่งผมเป็นด่านซารูนโดยมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเล่นแล้วกดเจอด่านคิวเฮาด้วยเหมือนกัน โดยสำหรับเจ้าโหมด Arcade โหมดใหม่นี้ผม 1 vs 1 เนี่ยรูปแบบการเล่นก็คือให้เราเนี่ยแข่งขันกันในรูปแบบของ Best of 3 หรือคือใครชนะ 2 รอบก่อน ฝ่ายนั้นเนี่ยก็จะจบเกมแล้วก็ชนะไปในทันทีผมโดยในการเล่นแต่รอบ เราจำเป็นจะต้องฆ่าศัตรูให้ได้อย่างน้อย 5 คนเพื่อชนะในการเล่นใน 1 รอบนั้นผม โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นด่านที่คนชื่นชอบในการท้าทายแบบ 1-1 เนี่ยเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองเนาะ โดยสำหรับการเล่นในรอบแรกนะผมตัวปืนที่เราเลือกใช้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้งานได้อย่างอิสระไม่มีการบังคับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันในรอบที่ 2 ฝ่ายไหนผมที่เป็นฝ่ายแพ้จะได้สิทธิ์ในการเลือกใช้งานตัวปืนที่เราถนัดผมก็จะทำให้ฝ่ายที่เล่นชนะในรอบแรกเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบขึ้นมาทันทีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมที่เราสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้สำหรับคนที่เป็นฝ่ายแพ้ โดยในระหว่างที่เราทำการเล่นนะผมตัวเกมเนี่ยจะทำการมี UAV เนี่ยกดใช้งานอัตโนมัติตรวจทั่วแผนที่เป็นช่วงๆครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาตัวผู้เล่นเนี่ยหรือว่าศัตรูเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยสำหรับเทคนิคเพิ่มเติมครับผมใครที่ไม่อยากโดน UAV Scanner เนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้งานตัว perk สีเขียวได้ผมที่จะเป็นตัว Ghost จะทำให้ UAV ของศัตรูเนี่ยหรือว่า UAV ในแผนที่เนี่ยไม่แสดงตำแหน่งของเราในแผนที่ผมก็ถือว่าเป็นการเล่นที่เราสามารถเอามาแก้ทางได้ในโหมดนี้นะเพราะพี่ลิงทดสอบเลยนะเวลาใช้ตัวนี้เนี่ยศัตรูจะมองไม่เห็นเรานะ โดยในส่วนของ perk สีแดงที่นิยมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวผม ตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วก็คือเพิ่มความเร็วในการวิ่ง 10%ก็จะใช้งานกับปืน AR แล้วก็ปืน SMG ตัวที่2เนี่ยใครที่เล่นทำ quest ปืน snipe เนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักผมทำให้เราเนี่ยสามารถยกปืน snipe ยิงได้เร็วขึ้น และก็ตัวที่3เนี่ยสำหรับคนที่ hardcore นิดนึงผมก็คือเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือด 35% ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับศัตรูได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น อันนี้ก็ปรับได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะ และสำหรับ perk สีฟ้าผมที่นิยมกันเนี่ยก็จะมี 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยก็คือ Dead Silence นะผมลดเสียงการเคลื่อนที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหาตำแหน่งของเรายากขึ้นนะผมเนื่องด้วยโหมดนี้เนี่ยเป็น1ต่อ1เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเสียงเนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากนะ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมใช้เหมือนกันนะผมก็เป็นตัว alert ไว้ตรวจจับศัตรูเมื่อมาใกล้เรานะ เริ่มกันกับ quest แรกเลยผมฆ่า 30 คนในโหมด 1 vs 1 เอาจริงๆเนี่ยใน quest แรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรผมก็เพียงแค่ฆ่าผู้เล่นหรือว่าฆ่าศัตรูไปเรื่อยแต่มันจะมีปัญหาก็คือตรงที่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่มีฝีมือพอๆกันเนี่ยเวลาเล่นในแต่ละตาเนี่ยมันจะนานมากเลยผมอาจจะถึงประมาณสัก 7 นาทีถึง 12 นาทีด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบสูสีแล้วก็เล่นครบ 3 รอบ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งทางเลือกที่พี่ลินเนี่ยอยากจะแนะนำก็คือ ก่อนที่เราเนี่ยจะทำการเริ่ม quest ครับผมให้เราเนี่ยทำการพิมพ์พูดคุยกับฝั่งตรงข้ามครับผมถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เลือกที่จะทำ quest ด้วยเหมือนกัน แล้วตัว quest เนี่ยมันเป็น quest ที่สามารถร่วมทำกันได้ก็คืออย่างเช่น quest ใช้ sniper kill ใช้ลูกซอง kill หรือว่า quest ชนะเนี่ยถ้าเกิดว่า quest มันไม่ซ้ำกันนะผมเราก็สามารถที่จะผลัดกัน kill เพื่อให้เราเนี่ยสามารถจบ quest ไปได้ด้วยกันก็ถือว่าเป็นการ win-win ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเล่นทุกครั้งถ้าเป็นไปได้ก็ลองพิมพ์ถามอีกฝ่ายหนึ่งก่อนถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาตอบโอเคเราก็สามารถที่จะร่นระยะเวลาในการทำ quest อันนี้เนี่ยลงไปได้มากๆเลยนั่นเองเนาะ และสำหรับวิธีการพิมพ์ภายในเกมผมเผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็คือให้เราเนี่ยกดไปตรงเครื่องหมายคำพูด กดไปปุ๊บก็จะมีตราสัญลักษณ์ช่องขึ้นมาโดยให้เราเนี่ยกดเปลี่ยนจากตัวแรกที่มันเป็นทีมเนี่ยเป็นทั้งหมดก่อนนะผมเราถึงจะสามารถคุยกับผู้เล่นคนอื่นได้ที่อยู่คนละทีมกันนะแล้วก็แน่นอนว่าการที่ทำกันแบบนี้เนี่ยพี่ลิงเชื่อว่าจะทำให้สังคมของเกมครับผมดีขึ้นมากๆผมเพราะว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยก็แน่นอนว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ถนัดในการเล่นในโหมด1ต่อ1เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สามารถช่วยเหลือกันได้แน่นอนว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนั่นเองเนาะจะทำให้สังคมเกมของเราเนี่ยน่าอยู่กันมากขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ได้เจอคนที่ไม่ได้อ่านแชทครับผมแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะทำ quest ก็ถือว่าเป็นการเล่นตามปกติแล้วกันก็ใช้ฝีมือเนี่ยในการต่อสู้กันตามปกติเลย แล้วเมื่อเราทำ quest แรกเสร็จแล้วผมก็จะได้รับในส่วนของตัวปืน AM10 ที่เป็น skin ตัวใหม่ พร้อมกับ EXP ของ Battle Pass เนี่ยอีก 2,000 หน่วย quest ที่ 2ครับผมใช้ปืน shotgun ฆ่าผู้เล่น 15 คนในโหมด 1 vs 1 ในส่วนของปืน shotgun ที่พี่ลิงแนะนำที่สุดครับผมก็คือตัว BY15 เนื่องด้วยตัว quest เนี่ยไม่บังคับในเรื่องของการตกแต่งปืนก็สามารถตกแต่งได้ตามพี่ลิงเลยนะก็คือเพิ่มตัวของความแม่นยำเป็นเลเซอร์ต่อมาผมก็คือตัวเพิ่มระยะของการยิงและตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวเพิ่มขนาดของ magazine ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่น shotgun ผ่าน quest นี้ได้ง่ายขึ้น และในส่วนของตัวคำแนะนำเพิ่มเติม ในเรื่องของปืนรองเนี่ยก็แนะนำว่าเราเนี่ยควรจะเอาปืนพก J358 ไปผมไม่ว่าจะใช้ปืนไหนเนี่ยก็ควรใช้ J358 นะเผื่อในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเราเจอกับการเลือก quest ที่เป็น snipe และถ้าเกิดว่าเรามีปืน J358 เนี่ยเราก็สามารถใช้ปืนพกในการยิงสวนพวก sniper หรือว่าพวกลูกซองต่างๆได้นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเทคนิคในการเล่นปืนลูกซองครับผมในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยก็แนะนำว่าเราควรจะดึงเป้าอะไรก็ได้ผมที่เป็นวงกลมเนี่ยมาไว้ตรงกลางสักหนึ่งอัน เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล็งยิงปืนลูกซองได้อย่างแม่นยำขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกผมสำหรับคนที่เล่นลูกซองไม่เป็นเลยเนี่ยแต่ต้องทำ quest แล้วไม่มีคนช่วยเลยเนี่ยแล้วก็ไม่หาคนช่วยไม่ได้เนี่ยก็สามารถปรับในรูปแบบการควบคุมหนักไปเป็นทางด้านซ้ายมือได้ผมอันนี้ก็คือเมื่อเราเล็งเป้าไว้ที่ศัตรูเนี่ยปืนของเราเนี่ยจะยิงเองโดยอัตโนมัติผมก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ quest ลูกซองได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะ และก็เหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่ามีคนช่วยเราเนี่ยทำ quest ลูกซองครับผมการเล่นของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำจบได้ภายในการเล่นเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนช่วยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเดิมว่าแล้วแต่ฝีมือเลยผมก็ใช้ฝีมือเนี่ยงัดสู้กันให้เต็มที่เลยนะ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆนะผมในการเลือกทำ quest พวกบังคับปืนเนี่ยในตอนเล่นถ้าเกิดว่าเราแพ้ผมเราสามารถมีสิทธิ์ในการเลือกใช้งานประเภทของปืนในรอบต่อไปได้ผมก็แน่นอนว่าเลือกการใช้งานให้ปืนตรงกับ quest ของเราก็จะเพิ่มโอกาสในการให้เราเนี่ยสามารถจบ quest ได้ง่ายขึ้นไปด้วยเหมือนกัน โดยเมื่อเราทำ quest นี้จบแล้วผมเราจะได้ปืนลูกซอง BY15 ตัวลาย skin ตัวใหม่ quest ที่3ครับผมใช้ปืน sniper ฆ่าผู้เล่นทั้งหมด 15 คนในโหมด 1 vs 1ในส่วนของการทำ quest นี้ผม sniper เนี่ยก็เลือกเอาตามถนัดเลยผมก็จะใช้ DLQ3 ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว Arctic ก็ได้ผม ถ้าเกิดว่าเราโชคดีเจอคนที่ทำ quest เหมือนกัน ก็สามารถสลับกันทำ quest ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เหมือนเดิมว่างัดฝีมือเข้ามายิงกันอีกแล้วผม แต่โดยส่วนมากที่พี่ลิงเห็นนะผมคนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมาทำ quest กันเป็นส่วนใหญ่นั้นในการเล่นในโหมดนี้ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเจอคนทำ quest เหมือนกันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงนั่นเองเนาะแต่ว่าต้องลุ้นว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาจะคุยกับเราหรือเปล่าด้วยนะ โดยเมื่อทำ quest นี้จบแล้วผมเราจะได้ปืน DLQ33 ที่เป็น skin ระดับ rare ตัวใหม่อีกเหมือนกัน quest ที่ 4 ผมชนะการเล่น 5 แมตช์ในโหมด 1 vs 1 อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยผม ก็คือให้เราเนี่ยเลือกปืนที่เราคิดว่าเล่นถนัดที่สุดแล้วก็ลงไปบู๊เลยผม ถ้าเกิดว่าเจอคนทำ quest เหมือนกัน ก็บอกไปว่าเราขอทำ quest ชนะนะ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำ quest ลูกซองหรือ quest snipe มาเนี่ยก็ให้เขาทำไปผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้เราชนะก็จะเป็นการจบ quest ไป แต่ถ้าไม่มีคนช่วยทำ quest หรือไม่เจอคนทำ quest เหมือนกัน ก็แน่นอนว่างัดกันเหมือนเดิมครับผม1ต่อ1ฝีมือล้วนๆเลยสำหรับการเล่นในโหมดนี้ ของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมก็คือปืน BK57 ที่เป็น skin ระดับ rare ตัวใหม่อีกเหมือนกันนะ quest ที่ 5 ผมใช้ปืนพกเนี่ยฆ่าผู้เล่นทั้งหมด 10 คนในโหมด 1 vs 1 โดยในส่วนของตัวปืนพกที่ผมแนะนำที่สุดครับผมก็คือตัวปืน J358 ในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยก็ใส่ตัวเพิ่มความแม่นยำใส่ตัวเพิ่มอัตราการเจาะเกราะแล้วก็ใส่ตัวเพิ่มขนาดของ magazine นะผมก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจบ quest ได้เร็วขึ้นตามไปด้วย โดยในส่วนของคำแนะนำเพิ่มเติมครับผมถ้าเกิดว่าเล่นปกติแล้วมีคนทำ quest ก็เหมือนเดิมว่าก็สบายผมก็คือผลัดกันทำ quest แต่เกิดไม่มีก็ต้องใช้ปืนพกไล่ยิง ซึ่งคำแนะนำก็คือในกรณีที่เราเล่นแล้วแพ้เนี่ยในรอบที่ 2 เราเนี่ยควรจะเลือกปืนเป็น sniper ผมเพราะว่าพอเราเลือกปืนในรอบที่ 2 รอบที่3เนี่ยที่เราแพ้ปุ๊บเป็นปืน sniper เนี่ยเวลาเราใช้ปืนพกยิงเนี่ยมันจะค่อนข้างต่อสู้ได้ง่ายนิดนึงครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำ quest นี้นะ โดยสำหรับของรางวัลใน quest นี้ผมจะเป็นปืนพก MW11 ในระดับ rare แล้วก็ quest สุดท้ายผมชนะ 10 แมตช์ในโหมด 1 vs 1 โดยแผนที่ที่เราเล่นเนี่ยต้องเป็นด่านซารูนเท่านั้นครับผม ไม่สามารถใช้ด่าน Kill House ในการเล่นได้นะ ถึงแม้จะชนะใน Kill House ก็จะไม่นับคะแนนนะ โดยสำหรับคำแนะนำในการทำ quest นี้ผมเมื่อเราเนี่ยกดด่านมาในโหมด1ต่อ1มันจะทำการสุ่ม 2 ด่านก็คือด่านซาลูนกับด่าน Kill House พอเราเนี่ยเจอด่านที่เป็น Kill House เราก็เพียงแค่กดออกแค่นั้นพอผมแล้วก็สุ่มใหม่จนกว่าเราเนี่ยจะเจอด่านซาลูนแล้วค่อยเล่นตามปกตินะก็เหมือนเดิมว่าถ้าเกิดเราเจอคนช่วยทำ quest ก็สามารถใช้เทคนิคในการวนทำ quest จนครบ 10 รอบได้ ถ้าไม่เจอก็ต้องใช้ฝีมือในการสู้กันเหมือนเดิมนะ โดยที่ความรู้นิดนึงผมสำหรับคนที่ทำ quest ชนะ 10 ครั้ง ในกรณีที่เจอแล้วก็ทำ quest เหมือนกันเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกดออก ฝ่ายที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะชนะผมก็ถือว่าเป็นการนับคะแนนในการทำ quest ด้วยเหมือนกันนะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดในการทำ quest ได้อีกนิดนึงเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคนที่จะยอมออกเลยนะเพราะว่ามันจะเสียในส่วนตัวแต้ม win rate นิดนึง โดยรวมเนี่ยในการทำ quest ตัวล่าสุดนี้ผมสำหรับปืน Cordite พี่ลิงต้องบอกเลยว่าเป็น quest ที่ใช้เวลาในการทำนานนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไม่มีคนช่วยผมแล้วก็เป็น quest ที่ค่อนข้างที่จะหัวร้อนหน่อยๆใครที่ฝีมือยังไม่เยอะหรือ step ไม่สูงเนี่ยเวลาเล่นหนึ่งๆเนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหามากๆเลยผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยแนะนำว่าเวลาทำ quest เราควรที่จะพูดคุยทุกครั้งเผื่อเจอคนทำ quest เหมือนกัน เราจะได้ลดระยะเวลาในการทำ quest พวกนี้เนี่ยให้ลงสั้นที่สุดสังคมเกมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะ และเมื่อเราทำ quest นี้จบแล้วผมเราก็จะได้รับปืน Cordite ในระดับ Common ในส่วนของรายละเอียดการทดสอบการใช้งานของปืน Cordite เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยาวแล้วผมก็จะเปรียบเทียบระหว่างปืน cordite แล้วก็ปืนในตระกูลสาย SMG ด้วยกันว่า cordite เนี่ยดีกว่าตรงไหนกันบ้างนั่นเองนะก็สามารถรอดูกันได้เลย และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ